สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูชมวิทย์คิดสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชมจะพานักเรียนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องอากาศบนโลกของเราค่ะ อากาศแล้วก็มลพิษนะคะ เรามาดูคำถามก่อนที่เราจะเรียนกันเลยนะคะคำถามมีอยู่ว่าอากาศนะคะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ มลพิษทางอากาศเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ สองคำถามนี้เราจะหาคำตอบในคลิปการสอนนี้นะคะ อากาศรอบตัวเรานะคะ อากาศเป็นสาร ประเภทแก๊สนะคะ มีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวเราเลยนะคะ ซึ่งลักษณะของอากาศนะคะ ก็คือไม่มีสีนะคะ ไม่มีกลิ่น นะคะ ซึ่งอากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ไอน้ำ แล้วก็ละอองต่างๆนั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของอากาศกันนะคะ ส่วนประกอบที่เยอะที่สุดในอากาศเลยนะคะ ก็จะได้แก่แก๊สไนโตรเจนนะคะ มีอยู่ในอากาศถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เต็มร้อยนะคะ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งเยอะมากนะคะ ทำหน้าที่เจือจางแก๊สออกซิเจนในอากาศนะคะ ให้มีปริมาณเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ให้เหมาะสมกับการใช้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราด้วยนะคะ ส่วนที่เยอะรองลงมานะคะ ก็จะเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแก๊สที่สำคัญมากนะคะ ต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตจะใช้แก๊สออกซิเจนนะคะ ในการหายใจและดำรงชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ อันดับสามค่ะ เป็นแก๊สอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะได้แก่แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ แล้วก็ฝุ่นละอองนะคะ มีทั้งหมด ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะหยุดรวมในอากาศด้วยนะคะ ส่วนแก๊สที่มีน้อยมากค่ะในอากาศของเรานะคะ แล้วก็เป็นแก๊สที่ สำคัญต่อการ สังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหารของพืชนะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งอยู่ในอากาศถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมนุษย์เราก็ไม่ได้ต้องการนะคะ แก๊สเหล่านี้ แต่พืชนะคะ ใช้ไปสร้างอาหารนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของอากาศนะคะ มาดูความสำคัญของอากาศกันนะคะ สัตว์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเห็นไหมคะ มนุษย์ก็ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ แล้วก็เพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกายของเราในการดำรงชีวิตนะคะ พืชนะคะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการ สังเคราะห์แสงหรือกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ อากาศยังช่วยกรองความร้อนนะคะจากดวงอาทิตย์ให้เราด้วยนะคะ เมื่อเรามีชั้นบรรยากาศมีอากาศเนาะความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ลงมาสู่บนพื้นโลกนะก็จะน้อยลงเมื่อผ่านอากาศด้วยนะคะ เรามาดูเรื่องของมลพิษทางอากาศนะคะ มลมลพิษทางอากาศนะคะที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่นตัวอย่างแรกเนาะภูเขาไฟนะคะ การปะทุภูเขาไฟเนี่ยจะปล่อยควันและเถ้าถ่านออกมาทำให้ กระจายไปทั่วชั้นบรรยากาศนะคะ ทำให้เกิดความร้อนนะคะ แล้วก็กลุ่มแก๊สพิษที่อยู่ใต้พื้นผิวโลกนะคะ พวก คาร์บอนอะไรต่างๆนี้นะคะ เขม่าวควันนะคะ ก็จะทำให้ ส่งผลต่อสุขภาพของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ไฟป่านะคะเห็นไหมเมื่อเมื่อเกิดการเผาป่านะคะ ก็จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งเป็นแก๊สพิษนะคะ ที่มนุษย์เราไม่ได้ต้องการเนาะ หรือโรงงานอุตสาหกรรมเห็นไหมคะ โรงงานอุตสาหกรรมบางแห่งนะคะ ปล่อยฝุ่นละออง ปล่อยแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นแก๊สพิษนั่นเอง เนาะ อ่า ควันรถยนต์ค่ะ การเผาไหม้เครื่องยนต์ที่เกิด เกิดขึ้นนะคะ แบบไม่สมบูรณ์ ทำให้เกิดควันเหล่านี้ขึ้น เรียกว่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ก็จะทำให้ เวลาเรา ได้สูดควันเหล่านี้เนาะ มันก็จะมีทั้งกลิ่นใช่ไหมคะ มีทั้งสีนะคะ มันก็จะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ย ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ปอดของเรานะคะ ในการกรองสารพิษเหล่านี้เข้าไปเนาะ ผลกระทบของ มลพิษทางอากาศนะคะ ต่อมนุษย์นะคะ อย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ เกิดการระคายเคืองนะคะ ทางตาใช่ไหมคะ ช่วงที่เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ นักเรียนเราก็จะมีการใส่แมสใช่ไหมคะ เกิด เพื่อป้องกันการเกิดโรคทางเดินหายใจใช่ไหมคะ ไม่ให้ฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งการที่มีฝุ่นมากเนี่ยบดบังวิสัย สายวิสัยทัศน์ในการมองเห็นอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต่อมนุษย์เนาะ ต่อสัตว์ก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจนะคะ ได้เนาะ พืชก็เช่นเดียวกันนะคะ ฝุ่นละอองเกาะบริเวณใบของพืชนะคะ เมื่อมันหนานะคะ พืชก็จะสร้างอาหารได้น้อย ทำให้พืชเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าพืชเนี่ยทำสร้างอาหารจากใบใช่ไหมคะ ที่เรารู้กันเนาะ เมื่อมีฝุ่นละอองเกาะเยอะๆนะคะ พืชก็สร้างอาหารได้ไม่เต็มที่นะคะ อื่นๆนะคะ ตัวอย่างก็เช่น การเกิดการกัดกร่อนของสิ่งก่อสร้างหรือวัสดุต่างๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้น แนวทางการปฏิบัติตนนะคะ เพื่อลดมลพิษทางอากาศนะคะ หนึ่งก็คือการใช้ถุงผ้าแทนถุงกระดาษ ใช้ใช้แทนถุงผ้าหรือถุงกระดาษแทนถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะลดปริมาณการผลิตถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งมันเป็นสารพิษเนาะ เวลาคนนำไปกำจัดเอาไปเผาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้นะคะ เป็นควันพิษนั่นเองเนาะ วิธีการช่วยลดมลพิษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่มจำนวนต้นไม้นะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยอย่างที่บอกไปใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงหรือการสร้างอาหาร ต้นไม้ก็จะช่วยดูดซับสารพิษเหล่านี้ให้เรานะคะ แล้วก็ปล่อยแก๊สออกซิเจนที่เราต้องการได้นะคะ ก็จะเป็นส่วนช่วยในการลดมลพิษทางอากาศนะคะ การใช้หรืออีกอันนึงก็คือการใช้จักรยานหรือเดินแทนการใช้รถยนต์เนาะ ลดการใช้ยานพาหนะที่ต้องใช้เชื้อเพลิงนะคะ ที่ปล่อยสารพิษออกมานั่นเองนะคะ อากาศมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของมนุษย์มากๆนะคะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยใช้ในการหายใจ พืชก็ใช้ในการสร้างอาหารนะคะ มลพิษเนี่ยนะคะ เกิดการเผาไหม้อะไรต่างๆในในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ก็ควรที่จะลดน้อยลงนะคะ มาถึงเรื่องของลมนะคะ การเกิดลมนะคะ ลมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เวลาที่นักเรียนนั่งอยู่บริเวณโรงเรียนหรือที่บ้านนะคะ สักพักหนึ่งก็จะเกิดลมนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าลมที่มันพัดผ่านตัวเราเนี่ยสัมผัสได้เย็นๆเนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เรามาดูการเกิดลมกันนะคะ การเกิดลมนะคะ เกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศสองบริเวณนะคะ ที่มีอุณหภูมิที่มันต่างกันนะคะ อ่า สมมุติว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงที่นักเรียนอยู่เนาะ นักเรียนจะรู้ได้หรือไม่ว่าเกิดลมนะคะ ก็คือเมื่อมวลอากาศที่อยู่บริเวณนี้นะคะ มีอุณหภูมิที่สูง เราจะรู้สึกถึงความร้อน อุณหภูมิที่สูงเนาะ ร้อน พอมันร้อนนะคะ อากาศก็จะเกิดความเบาตัวนะคะ แล้วก็ลอยขึ้นไปสู่ข้างบนนะคะ พออากาศตรงนี้เนี่ยมันหายไปจากการที่มันลอยขึ้นไปข้างบนนะคะ มันก็จะได้รับอากาศจากบริเวณอื่นเข้ามาแทนที่ เมื่อตรงนี้ว่างนะคะ มันก็จะเกิดการแทนที่ของอากาศเนาะ อากาศที่มีอุณหภูมิที่ต่ำหรือว่าเย็นนะคะ มันก็จะพัดผ่านเข้ามาแทนที่บริเวณที่อากาศที่อุณหภูมิสูงลอยตัวไปแล้วเนี่ยนะคะ มันถึงเวลาเราอยู่ตรงนี้เราก็จะถึงจะได้รับความรู้สึกที่ว่าเหมือนมีลมพัดผ่านตัวเรา หรือการเกิดลมนั่นเองนะคะ อ่า เครื่องมือที่ใช้ในการวัดกระแสลมนะคะ เรามาดูกัน อันนี้ค่ะ ศรลมนะคะ ใช้วัดทิศทางของลมได้ เห็นไหมคะ เราจะพบเห็นในต่างประเทศหรือประเทศไทยบางที่ก็ ก็ยังใช้อยู่นะคะ Anim Anemometer นะคะ ใช้วัดความเร็วลมนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้ามันหมุนเร็วๆนะคะ ก็แปลว่าความเร็วลมเยอะนะคะ หรือว่าสูงเนาะ ชนิดของลมนะคะ ลมประจำฤดูและลมประจำเวลาได้แก่ ลมทะเลนะคะ แล้วก็ลมบกนั่นเองเนาะ ลมบกลมทะเลเนาะ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูลมทะเลนะคะ มักจะเกิดขึ้นในตอนเวลากลางวันนะคะ เมื่อบริเวณที่บนเกาะนะคะ เรานึกถึงทะเลเนาะ บนเกาะหรือชายฝั่งเนี่ย มีอุณหภูมิที่ร้อนนะคะ จากตอนกลางวันเนาะ มันก็จะเกิดอากาศ อากาศตรงนี้ค่ะ ก็จะเกิดการลอยตัวขึ้นไป ขยายตัวแล้วก็ลอยตัวขึ้นไปใช่ไหมคะ เหมือนเมื่อกี้เนาะ การเกิดลม ส่วนบริเวณที่อยู่บริเวณผิวทะเลเนี่ย มีความเย็นมากกว่านะคะ มันก็จะเกิดการพัดเข้ามาแทนที่ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเราไปเที่ยวทะเลในตอนกลางวันเนี่ย คลื่นก็จะซัดเข้าสู่ชายฝั่งใช่ไหมคะ เวลาเราหันหน้าออกทะเลเนาะ ลมก็จะพัดเข้าข้างหน้าเรานะคะ เพราะว่าเรายืนหันหน้าออกทะเลเนาะ อ่า ก็จะเกิดลมทะเล ลมเนี่ยค่ะ ตอนกลางวันเราเรียกว่าลมทะเล ส่วนตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเกิดลมบกนั่นเองนะคะ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยค่ะ ทะเลเนี่ย ก็จะมีอุณหภูมินะคะที่สูงนะคะจากการเก็บสะสมพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ในตอนกลางวันมากๆนะคะน้ำเนี่ยก็จะกักเก็บได้ได้ได้นานกว่าบนพื้นผิวชายฝั่งเนาะพอมันร้อนกว่าเนี่ยค่ะมันก็จะลอยตัวสูงขึ้นไปเหมือนกันเลยนะคะ บริเวณที่เป็นชายฝั่งก็จะเย็นตัวลงมีอากาศที่อุณหภูมิที่เย็นกว่ามันก็จะพัดออกสู่ทะเล นะคะ พัดออกสู่ทะเลออกไปนะคะอันนี้เราเรียกว่าลมบกก็คือลมพัดจากบกไปสู่ทะเลนั่นเองนะคะ เกิดขึ้นในเวลาตอนกลางคืนนะคะ เรามาดูลมประจำฤดูในประเทศไทยนะคะซึ่งในแต่ละปีก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตามเดือนเนาะแต่อันนี้เราจะเป็นการ คาดคะเนในในแต่ละครั้งนะคะจะเกิดในช่วงฤดูไหนเพื่อเป็นการ ดูนะคะทิศทางของลมมรสุมอะไรต่างๆนะคะในประเทศไทย อ่ะเรามาดู อันแรกเลยนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะบริเวณแถวนี้นะคะ พัดผ่านทางด้าน ทิศ ตะวันตกนะคะเข้ามา ในประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าพัดลมมรสุมทางตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ ก็จะพัดในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงกุมภาหรือฤดูหนาวนั่นเองเนาะก็คือพัดจากทางด้านเหนือตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามานะคะก็จะเป็นฤดูหนาว นะคะฤดูหนาว ประโยชน์ของลมนะคะ ตัวอย่างเช่นการเดินเรือนะคะ การใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ใช้เล่นนะคะอุปกรณ์เล่นเช่นเล่นว่าวนะคะ ก็จะใช้ลมเนาะอันนี้คือประโยชน์ โทษของลมล่ะคะ ก็มีหลากหลายเช่นพายุเนาะที่จะทำให้เกิดการเสียหายนะคะของทรัพย์สิน เห็นไหมคะพายุต่างๆทอร์นาโดเฮอริเคนนะคะ อ่าค่ะลมนะคะเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบนะคะ ขนานไปกับพื้นซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดลมเนี่ยได้แก่อุณหภูมิของอากาศนั่นเองแล้วก็ความกดอากาศนั่นเองนะคะ สำหรับ เรื่องอากาศบนโลกนะคะวันนี้ครูก็ต้อง จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ